สวัสดีครับพี่น้องครับหอดแล้วครับ มาหอดจอดถึงแล้วครับผมโอ้คอนมูแต่เนาะผมแหมมาหอดแล้วมาหอดแล้วพี่น้องคือมิดซีรีส์แต่เนาะบัดนี้เนาะโรงเรียนบ่คือหยังเนาะนี่เนาะมันศูนย์ราชการเพิ่นเนาะครับพี่น้องยันแม่นศูนย์ราชการเพิ่นอยู่นะครับอืมมื้อนี้มีถ่าย เอ็ม วี น้องอุ๋งอิ๋งพร้อมว่าซั่นว่าครับวันนี้เราบ่แน่ใจเลยว่าสิมีผู้ใดมาบ่ไปจั่งใดล่ะพี่น้องบัดนี้ <coughs> เดี๋ยวเราไปถามต้องถามเพิ่นเบิ่งก่อนครับบ่รู้สถานที่เลยโทษนะครับผมอั่นเพิ่นตั้งเวทีอยู่หม้องใดครับ นี่บ่ครับเลี้ยวขวานี่แม่นบ่ครับ
แล่นไปสุดแล้วเลี้ยวขวาไปเลย
ขอบคุณครับผม โอ้เดินไปสุดแล้วเลี้ยวขวาเพิ่นโอ้นี่ๆทางเข้าทางเข้างานนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าเพิ่นให้เฉพาะคนเข้าไปนะครับย่างเข้านี่ครับ ห้ามจอดเนี่ยมันกีดขวางเพิ่นเราก็ต้องมาพี้นะครับนี่เพราะว่าแล่นไปสุดแล้วก็เลี้ยวขวาเพิ่นว่าอืมบ่มีแนวกินเด้อพี่น้องครับบ่มีแนวกินโชโอ๊ยพี่เดพี่เดพี่เดเห็นแล้วเห็นแล้วบัดนี้โอ้เห็นแล้วพี่น้องครับเห็นแล้ว เจอแล้วเจอแล้วน้องเบียร์พี่กานต์ชัยตัวนี้ <coughs> เดี๋ยวเราจอดพี้ก่อนพี่น้องจอดพี้ก่อนเราจอดพี้ก่อนต้องไปพบปะเพิ่นก่อนตัวมาได้
โอ้เข้ามาเอกเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ
ครับสวัสดีครับ
้คือจะทายก่อนลูกพี่ผมเลยเนาะ
เอาเนี่ยคนบ่ทันตื่นติเอ้ยเสียปาก
โอ้พระเอกครับพระเอกเลยจ้ะเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ
ครับสวัสดีครับผม้ อ่าโอ้
มาฮอดจักโมงนี่ครับ
มาฮอดฟังตะกี้แหละมาฮอดตามเวลาเป๊ะเลยแปดโมงครึ่ง
เป๊ะเลย
เออ อันนี้ขึ้นเท่าใดมาฮอดตอนนั้น
ป๊าดโถ
มาฮอดแล้วก็เลย
นี่ล่ะเดินเฮานี่ล่ะแม่นบ่ครับโอ้ได้การเลย
มาถาม เออนี่แหละเดิน เมื่อคืนเขามีงานประกวด
ติ
นี่คือ
กีฬา
ห้องน้ำ
โอ้เพียห้องน้ำพี่น้องครับได้การเลยอา
ผมกำลังรวนคุยกับได้เจอกรรมการของผมจอดตรงนี้ได้
โอ้
สะอาดกว่านี้ครับ
โอ้ติ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
หลังหลังเต้น
แล้วล่ะ
เพิ่นอะไรอยู่หั่น
กินแล้วไปเข้าบัด
โอ้จะอาบน้
ฮะกินแล้วบ่เข้าบัดนี้
ำยัง
หัวหน้าใหญ่ หัวหน้าใหญ่โรงพยาบาลนี่เมื่อคืนนี่แต่ฉากแรกพุ่นน่ะ โอ้พุ่นนะครับพุ่นน่ะหัวหน้าใหญ่เรา รับครับรับอย่าปากพี่น้องอย่าปากเพิ่นนอนอยู่อย่าปาก อันนี้น้องเบียร์ครับแม่นบ่แม่นน้องเบียร์บ่โอ้บ่แม่น แม่นอยู่บ่
เอาอันนอกเบียร์มันเลย
ฮะ
นอกเบียร์มันเลย
บ่แม่นอันนี้บ่แม่นรถไอเบียร์คือกันซื่อ
เอออันนี้มันคือ นอกเบียร์มันเลยมันบ่ยอมเข้ามา
แม่นบ่ครับ
ทางที่เลี้ยวเขาไอ้ตรง
เนี่ย
หมู่บ้านเขามา
ผมก็เลี้ยวตัดเข้าหมู่บ้านเขามานี่แหล้ว
โอ้โหทางเล็กๆน้อยๆพอเข้ามาบ่ใหญ่ๆได้อยู่
แม่นครับ ป๊าดพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปชมงานก่อน มาหอดก่อนหมู่เอ้ยป๋อมแปมบ่ทันเข้ามาบ่นี่ เนี่ย นี่ละพี่น้องผมสิจอดแถวๆนี่แหละครับนี่ ผมมึงแล้ว ได้การเลยครับได้การเลย เนี่ย อบตอีลำครับผมอุทุมพรพิสัยมื้อแลงครับพี่น้อง เนี่ยเมื่อคืนเพิ่นประกวดอิหยังบุนี่ครับ พี่อุ้ยพี่น้องครับ เมืองล้านนี่ล่ะเมืองล้านพี่น้องครับ กว้างใหญ่ไพศาล บ่ต่างกันกับเมื่อคืนเด้อครับเด้อ <coughs> แต่ว่าหันสิใหญ่จักหน่อยเพราะว่ามันเป็น คือว่านั่นล่ะครับ มันหน้าแล้ง เพิ่นเฮ็ดหยังน้อพี่น้องครับเพิ่น กำลังเคลียร์งานกำลังตกแต่งเก็บจับผ้าจับหยังอยู่ ป๊าดพี่เฮา เฮาสิมาพี่จุดประสงค์หลักเฮา ป๊าดโธ่ รับเฉพาะคูปอง สุดยอดพี่น้องครับ กว้างใหญ่ไพศาล อลังการงานสร้าง แดดร้อนแรงขนาดพี่น้อง มายืนหลบแดดอยู่นี่ เบิ่งครับ สถานที่ กว้างใหญ่ไพศาลครับ แต่ว่าแดดเรานี่โอ้โห บอกเลยว่า <laughs> บ่ไหวครับมื้อนี้ ออกไปสู้บ่ได้ครับมันสุดยอดโพดมันแดดคักโพดเบิ่งพี่น้อง เบิ่งแดด เพราะฉะนั้นแล้วเราก็สมควรที่จะ บ่ออกมา ถ้าถ่ายช่วงแลงเอานะครับเนาะเอายามมื้อเช้า ถ่ายคลิปสองคลิปสามคลิปให้พี่น้องพอได้เบิ่งได้ได้แยง พี่น้องที่ติดตามทาง ช่อง YouTube นะครับผมไปเฮาบัดนี้เพลงมาแล้วไปพี่น้องครับเพลงเพิ่นมาแล้วเพลงเพิ่นมาแล้ว บ่ปลอดภัยบ่ปลอดภัยมันแว่วแว่วมา อันตรายเดี๋ยวก็สิได้ ติดลงติดเหลืองติดแดงอีกยากอีก เอามื้อแลงมาม่วนมาซื่นนำกันนะครับ พี่น้องครับนี่ครับ อบต.อีลำ มื้อนี้เพิ่นเวทีเพิ่นนะครับ <coughs> นี่ครับ ดีที่จอดแถวๆนี้แหละครับ เบิ่งแล้ว คือสิเอาหม้องนี้ละร่มไม้ใหญ่ๆนี่ละ นี่ปลั๊กฟืนปลั๊กไฟไว้อย่างดีนะครับผมเราก็สิเสียบไฟเสียบหยังพร้อม เปิดพัดลมเปิดหยังพร้อมนี่ห้องน้ำอยู่นี่ก็มีนะครับคันทีมงานอยากอาบน้ำห้องน้ำอยู่นี่ เอาครับพี่น้องเราสำหรับคลิปนี้เราก็สิไปซั่นตั่วที่นี่มาแล้วครับ พี่อังเปา มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวตรงๆก่อน พี่อังเปา พี่อังเปาทยอยมากัน ทีละคันสองคันครับพี่น้องครับน่ะเนี่ยพี่เอฟมาแล้วครับ โอ้ย ผมเข้านำหมู่บ่ได้ตัวนี้แหมเสียดายเด้เนาะพุ่นน่ะ มันสูงโพด มันสูงโพดพี่น้องครับ เข้านำหมู่บ่ได้
คนแดงอีกเลยยาวมายาวมาโอเค
โอเคเอาพี่น้องเราสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันครับ ผมขออนุญาตพักผ่อนพ้อกันคลิปหน้าแล้วกันครับ อยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกๆยอดวิวนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับ ไปแล้วครับผม พักผ่อนแล้วครับ สวัสดีครับ พักผ่อนบ่บุ <laughs> แต่เช้าโพด
พักบ้างนะครับ
<laughs>